อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะมื้อนี้นะคะ พวกทีมงานรัตนศิลป์ได้ตื่นแต่เช้าแต่เที่ยวค่ะ เพื่อว่าสิเตรียมสถานที่ติดตั้งเวทีนะคะ เพื่อสิต้อนรับชาว เอฟ ซี ของจังหวัดยโสธรค่ะมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหลังจากเป็นมือออกพรรษาแล้ว ผ่านมาเมื่อคืนแล้วก็ม่วนม่วนครับพี่น้องนะคะ
สงครามกลางเมือง
ฟังเสียงผู้เสียงบังกะโพกแตกตุ้มตามตุ้มตามป่าว่าเสียงดนตรีชนิดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จนฮอดตีสอง
จนหัวตีสองประสันว่า
เอาอวยมาใส่
กูหันมาทางพี่กับพี่ค่ะ ติดตามชีวิตแม่ครัวพ่อครัวเหมือนเดิมนะคะของทีมงานรัตนศิลป์นำทีมงานด้วยพ่อครัววีนะคะแล้วก็แม่ครัว นัตตี้น้องนัตตี้นะคะเพิ่นจะได้ลูกขึ้นมาแต่เด็กๆขึ้นมามาหนึ่งเข่าซ้ายเข่าเตรียมให้ลูกๆทีมงานของรัตนศิลป์เด้อค่ะพี่น้อง
นาตาลิกา เมนูเช้ามายังมื้อนี้
ป้าดโถ มาถือกินข้าวจะมาหอมห่วยๆแท้จะให้ไม่แท้
เขา เขาท่านไอเขาเอิ้นนี่ยังนี่เขาอัน
บ่แม่นเขาใหม่เด้
โมแมนเขาผสมธัญพืชพร้อม
ตีเอาคือว่าจังซั่น
เนี่ย
มันจังได
เสริมเสริมง่าดำต่อต้านอนุมูลอิสระพร้อมนี่เพิ่นไว้
โอ้โห เสริมเสริมง่าดำ
<laughs> เสริมง่าดำพร้อม
โอ้ยจะไม่เข้าใจเว้าเนาะ
<laughs> เขาแม่ผ้านี่ อันมากด้วยวิตามินครับผม
ต้องมีธัญญาหารธัญญาหารมันบอธัญพืชเอออวยมาทั้งพี่หักหาอันแม่ขั้วนาตีปาดกะละมังใส่ผักพี่น้อง
อ่ามี ธัญพืชธัญญาหาร ธัญพืช
ปลาเลี้ยงหมูกับบ่ปานแต่ละมือ นะคะ
ว่าแล้ว
เบิดมือละจักอันคาบละจักโลค่ะผักนี่
คาบละสิบครับผมคาบละสิบ
เฮ้ยมือละสิบสิบโลสามโลพุ่นแล้ว
คาบละสิบคาบละเศร้าโล
แม่น
ปาดแสดงว่าสมาชิกทีมงานเพิ่นหลายดีเนาะ
<coughs> หลาย
อืมมื้อนี้ได้เมหยังเศร้าเมนูหยังเศร้าคะ
ปฏิพัฒน์กะหล่ำค่ะ
ผัดกะหล่ำ
ครับผม
โอ้อันขอซุ่มกล้องไม้ก้อนวังหันถือท้ายถือหัวล้านแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็มื้อนี้น้องแหล่ก็ได้มาอาศัยค่ะมาอาศัยบารมีพระเพยฮะ
ว่าอย่าว่าน้องเถอะ อย่าว่าน้องเถอะเผาหมู่บ้านนี่บ่เฒ่าปานนี้
เอามึงเป็นน้องได้กูก็สิเป็นน้องน้ำในตัว
น้องนัดน้องแหล่ที่
ค่ะ
น้องแหล่
อันเมนูกับข้าววันนี้คืออะไรคะน้องนัท
ผัดกะหล่ำใส่ไก่ใส่หมู
ผัดกะหล่ำใส่ไก่ปลา โถ
เรามีปลากระแยงด้วยนะ
อันให้ถามในข้อไก่รัตนินนั่นสินอยู่ใส่
ข้องไก่อยู่สวนกล้วย
เออกูสิไปกับเมียล่ะกูสิไปปล่อยไก่ที่ออกเนี่ย <laughs> มือได้มือได้กินแต่ไก่
อยากหยังสัตว์
ฮะ
มันอยากอีหยัง
ก็ก็มีของข้าวของหวานน้ำตัวกล้วยจุลานไปยังสัน
หอยอดต้นอยู่ข้างทางนะบ่
อันนี้เด็กกล้วยอ้าวกล้วยทำหากล้วยกระชิบกล้วยนั่นนะนั่นกล้วย
เออ มาดมีหอดกล้วยปะกล้วยยะสิว่ากล้วยอยู่สวนอันของชาวรัตนศิลป์เฮาเด้อนี่
อ้าวปลูกอีหยังก็กินนั่นนั่นล่ะสาว
ปลูก อีหยังก็ได้กินหมดสุอยางสุแนวบักนาวก็บ่ได้ซื้อบักอื้อก็มี
ติ อืม บักนาวนี่ก็แม่นติบักนาวนี่
แมนครับแมน
หน้าเขาอยู่สวนนี่นั่น
บักเขียเด้
มาเขียเขาอยู่สวน
ปาดสวนใดสวนทาง <laughs> ค่ะหนึ่งเข่ามือแล้วจะหัวดครับอันนั้นพอพอวีพอขั้ววี
มือละเจ็ดแปดหวดครับผม เจ็ดแปดหวดเข่าสวยอีกครับสองหมอใหญ่ๆครับผม
อื
มึงจะถามว่ามือมึงถามว่าคาบ
ม โอ้คาบมันบ่
อืม
อืม
<laughs> เห็นสองหวดกี่ตัวครับ
อันว่ามันนี่ก็แม่น
สองหวดหลายเทือครับสองหวดหลายเทือ
อัน พ่อสีนะคะข้ามบอดในวงการนะคะ อาจารย์สีเป้าแสกนะคะ
นี่นะแซกหวาน
แม่นแล้วเป่าแสกบ่เกาะ
แซกหวานหวาน
เออ เออนะคะ อันนั้นจักมือก็ค่อยเติมแก๊สเท่านึงนี่
ประมาณสามหมื่น
สามมือครับผม
สามมือโอ้ เป็นยังไงค่ะนั่นมือขึ้นนั่นหลังอันเป็นมือออกพรรษาเป็นยังไง
บ่ได้นอนครับผมบ่ได้นอนเลยบ่ได้นอนฟังเสียง
เอา
อันว่ามันสงคราม
ดิ
ฮอดตีสามลุกขึ้นมาตบตะยุ่ง ยัน
คือตั้งแต่ใส่เสียแดนเซอร์นั่นทีมรัตนศิลป์เจ็ดสิบเจ็ดปีแห่งชาติแท้
เอา
เพิ่นก็แจกทุกคนนั่นล่ะในวงนั่น
เสียเสียมันครับผมเสียมัน
ที่ข่อยละบ่ได้น้ำมู
เลขงามครับเลขงาม
เพิ่นแจกแต่คนงามตัว
ที่
เที่ยวนาศูนย์ศูนย์เที่ยวหนึ่งหันศูนย์ศูนย์บัดนี้เจ็ดเจ็ดได้รอบนาบัดนี้พี่น้อง
อืม ที่ อืม
บอกเลขความพ่อขั้วบอกเลขความ
ค่ะ <laughs> ผมอ้วนนี่ก็นี่ค่ะมาจนบางส่วนบางส่วนกับบ่ทันมาพี่น้อง
ไอ้ครับอันตลกดังเนี่ยนะ
นะคะ
แม่
เฮ้อ
ตลกดัง
อ้ายบ่ทันได้อนุญาต
บ้านอนุญาต
เออเราอยู่หน้านี่อยู่ในขาบนี่อยู่ เราอยู่ในขาบแต่นั้นอ้ายอยู่ เราบ่ทันอนุญาตต้องขอแล้วก่อน
เอาอยู่ในขับพวกอันว่า
<laughs> ฮะ
โอ้ทีมงานคอนวอยหลายครับเนาะ
ยานทับกันด้วย
หลายบ่
หลายครับหลายเลย
ได้ยินข่าวว่านอกจากเฮ็ดครัวแล้วนะตีเฮ็ดหยังแหน่
อันเฮ็ดคอนวอยเฮ็ดฉากกลางเต้นแล้วก็ สิขึ้น เล่นในเทิงเวทีพู้นแหล้ว
อืม โอ้ให้อันยายแหล่เฮ็ดนำแหน่เด้อเฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดอันสแตนกับอันเฮ็ดอันกลางเต็นท์นำแหน่เด้อ
คันผู้ใดมีความสามารถมีความมีใจอ่ะ
ติ
มันเฮ็ดได้เบิด
โอ้ยยังข่อยมีใจมาแต่บ้านพุ่นล่ะว่าปีนี้ข่อยสิหาเงินอย่างเดียว <laughs>
ก้าวออกมาจากบ้านเฮามาหาเงินเด้
หาไปยังกระดอกกระแด่ครับพี่แหล่หาไปยังกระด
แม่นค่ะ เออ
เอ้ยมึงสิ
อกใช้เงินน่ะนะ
หาไปเลี้ยงผัว
เออ
โอ้ยอย่าเลี้ยงแตะปัวหลายมาเลี้ยงพ่อครัวในเด้อ
เลี้ยงแต่ผัวอะไร
ค่ะนัดอาจฝากพี่ฝากน้องปิดช่องให้แน่
ครับเอาฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ฝากอ่าช่อง YouTube ของ
ช่อง YouTube
รถซับตะไคร้เนี่ยบอก
เยแหล่ผ้า เพจ
พาเลาะ Official
เพจเยแหล่ผ้าเลาะ Official นะครับ
ยายแหล่พาเลาะ Official นะคะ
ยายผมบอกยายแหล่พาเลาะ Official
กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะจบด้วยภาพสวยๆของนางน้องนัตตี้จ้า
หน้าผากกูเหลือน
<laughs>